ก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับผมใครสนใจซื้อขายรหัสเกม FIFA เกม ROV นะครับผมผมมีคนนี้มาแนะนำนะครับผมแอดฟินนะครับผมซื้อขายรหัส FIFA และรหัส ROV นะครับผมเครดิตแน่นๆนะก็ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างเลยนะครับผมโอเคตอนนี้ไปรับชมคลิปกันต่อเลยครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม poppulu และเกม FIFA Online สี่ นะครับผมก็ตามที่เห็นไปตอนต้นคลิปนะครับผมช่วงนี้มันเบื่อๆนะก็เลยลองไปหา ไอ ดี ที่เพจแอดมินฟินดูนะครับผมก็ไปเจอ ไอ ดี หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทได้ หนึ่งพัน เอ็ม นะก็ถือว่าคุ้มใช้ได้เลยนะครับผมก็เลยลองซื้อมาดูนะครับผมก็ตอนนี้นะเรามาอยู่กันในการจัดทีมนะครับผมงบ หนึ่งพัน เอ็ม นะครับผมในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมว่ามันจะโหดมากขนาดไหนนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูนักเตะที่เราจะจัดกันเลยดีกว่านะครับผม ไอ ดี หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับไปก็นี่เลยนะครับผมเป็นนักเตะที่เราจะจัดกันนะครับผมก็เป็นทีมแบบลุยแรงค์นะครับผมเอาไว้ใช้ลุยแรงค์นะภายในงบ หนึ่งพัน เอ็ม นะครับผมก็หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หนึ่งพัน เอ็ม ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะคุ้มอยู่นะครับผมโอเคนักเตะก็เป็นประมาณนี้นะพวก เลวานยูเซบิโอคือเอาตัวโกงๆที่มันพอในงบ หนึ่งพัน เอ็ม นะครับผมที่เอาไว้ลุยแรงค์ได้นะก็เดี๋ยวไป เริ่มซื้อกันที่ตัวแพงสุดเลยนะครับผมเป็นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะปีนี้ปี สิบเก้า ยู ซี แอล นะครับก็มันเป็นตัวที่เขาเรียกว่าไงจบสกอร์นะครับตัวยืนอยู่ข้างหน้านะก็เลี้ยงบงเลี้ยงบอลไม่ดีแต่ว่ายืนตำแหน่งรอจบสกอร์ดีนะครับสำหรับ โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะ โอเคเดี๋ยวจัดไปเลยดีกว่าบวกหนึ่งนะครับผม สองร้อยสิบหกล้านโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ไป โอเคนะครับ โอเคไปตัวต่อไปเลยนะเป็นหน้าต่ำเอาเป็นยูเซบิโอแล้วกันนะครับปีปี HOT เลยนะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นหน้าต่ำที่ดีนะเป็นตัวที่มีความเร็วยิงไกลก็ดีนะครับร้อยสี่แล้วจบสกอร์ก็เยอะนะครับผม โอเคเนาะ ICON ก็เก่งปีนี้ก็น่าจะเก่งด้วยนะครับผม <laughs> โอเคเดี๋ยวจัดไปเลยยูเซบิโอร้อยเจ็ดสิบแปดล้าน ยูเซบิโอนะครับ มาที่กลางรับนะครับผมเป็นคาเซมิโร่นะจริงๆจะเอาบวกสามนะครับแต่ไม่มีขายนะก็เลยเอาเป็นบวกสองแล้วกันแล้วก็ปีนี้ปี สิบเก้า ยู ซี แอล เป็นคาเซมิโร่ที่มีความเร็วนะครับผมก็หายากนะคาเซมิโร่มีความเร็วนะ ก็มีพลังแฝงที่โอเคเลยนะเข้าปะทะได้ดีมี long shot ด้วยนะครับผม เกมรับก็ถือว่าโอ้โหใช้ได้นะแข็งแกร่งก็อึดก็เยอะนะครับเข้าปะทะก็ดีนะ โอเคเดี๋ยวจัดไปเลยดีกว่าคาเซมิโร่นะครับ ไปบวกสอง กลางรับอีกตัวหนึ่งนะครับผมเป็นแฟรงค์ไลการ์ดนะครับก็ ทุกคนก็เคยเห็นกันนะครับผมก็เจอกันมาบ่อยแล้วนะแฟรงค์ไลการ์ดนะแต่ก็ถือมันยังเก่งนะครับผมโอเคพูดอะไรว่าลิ้นพันนะเดี๋ยวซื้อไปเลยนะตั้งสักสูงสุดไปเลยแล้วกันนะไลการ์ดไปแฟรงค์ไลการ์ดเดี๋ยวข้ามประตูไปก่อนเดี๋ยวไปดูที่กองหลังนะเป็นคาริดูคูลิบารี่นะครับปีนี้ปี สิบเก้า ยู ซี แอล นะเป็นปีที่ถือว่าใช้ได้เลยนะสำหรับคูลิบารี่นะโอเคเดี๋ยวตั้งสูงสุดไว้นะครับป่ะคูลิบารี่โอเคแบ็กซ้ายนี่ก็เป็นคิมจินซูนะครับผม stat ที่แค่บวกหนึ่งนะความเร็วแปดสิบเก้า สิบเอ็ดต้นเก้าสิบห้าเดี๋ยวไปตีบวกห้าใช้นะครับผมตัวนี้นะโอเคเดี๋ยวตั้งไว้ก่อนนะบวกหนึ่งนะครับคิมจินซูป่ะโอเคปีกอีกตัวหนึ่งนะครับผมปีกซ้ายนะเป็นแกเรตเบลนะปีนี้ก็ปีฮอตนะครับผมใช้กันทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับเพราะมันเก่งจริงนะครับผมแล้วก็มีความเร็วและเปิดบอลดีด้วยนะแกเรตเบลไปเลยดีกว่านะครับบวกหนึ่งพอนะบวกหนึ่งก็เทพแล้วนะครับโอเคตัวต่อไปเป็นปีกขวานะเป็นวิลเลียนนะครับผมตัวนี้ก็ความเร็วอาจจะไม่เยอะนะแต่มีเลี้ยงบอลเร็วนะครับแล้วก็เปิดบอลเก้าสิบเก้าเลยนะครับผมก็น่าใช้นะครับสำหรับวิลเลียนนะโอเคเดี๋ยวซื้อบวกหนึ่งไว้เลยนะครับผมวิลเลียนป่ะของหลังอีกตัวหนึ่งนะครับผมเอามาคู่กับคูลิบารี่ก็คือโจโกเมสนะครับผมตัวนี้ก็เป็นตัวที่ stat ไม่ค่อยเยอะนะเก้าสิบสี่แต่ว่าความเร็วเยอะมากเก้าสิบเก้านะ speed ต้นเก้าสิบห้ามีเข้าปะทะได้ดีด้วยน่าเล่นมากเลยนะครับสำหรับโจโกเมส พี เอ็น จี นะโอเคเดี๋ยวซื้อบวกหนึ่งไปนะครับโอเคนะครับโจโกเมสแล้วก็แบ็คขวานะเป็นเควินเอ็มบาบูนะเอาเป็นปี สิบเก้า เอ นะ เอฟ พี มันจะเยอะไปนิดนึงนะแต่ว่า stat มันโอเคนะครับผมมี Early Cross มีเลี้ยงบอลเร็วด้วยนะก็เดี๋ยวไปซื้อไปตีบวกห้าเหมือนเดิมนะครับไปเดี๋ยวตั้งบวกหนึ่งไว้ก่อนนะครับเอ็มบาบูโอเคแล้วก็ผู้รักษาประตูนะเป็นอาเรโอล่านะเดี๋ยวอันนี้ซื้อไปเลยแล้วกันเนาะขี้เกียจตีนะเดี๋ยวค่อยไปตีตัวอื่นแล้วกันนะครับ <laughs> มันมีขายพอดีราคาก็ไม่แพงมากนะอาเรโอล่านะครับไปบวกห้าไปเลยนะครับโอเคนะครับประมาณนี้เหลืออยู่ร้อยกว่า เอ็ม นะเดี๋ยวอาจจะเป็นที่เหลืออาจจะเป็นเขาเรียกว่าไงเอาไว้เป็นซื้อนักเตะตีบวกนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปตีบวกเดี๋ยวไปดูกันอีกทีน่าจะทีมเลยนะครับไป
Fill me out with your smile. Now the sunshine brings the light. Fill me out with a flame. I will let you in my skin. Take me out when I'm down. 'Cause with you I'm
โอเคนะครับผมก็ได้ไปตีบวกนักเตะแล้วก็จัดนักเตะเข้าทีมกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ใครที่อยากได้ทีมเทพๆแบบนี้นะครับภายในงบ หนึ่งพัน เอ็ม นะครับมูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมก็สามารถไปซื้อกันได้นะครับผมที่แฟนเพจแอดมินฟิตเลยนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับผม โอเคนะทีมก็ประมาณนี้นะครับผมหน้าเป็นเลวานหน้าต่ำยูเซนะปีกซ้ายเดี๋ยวสลับกันดีกว่านะเอาไปเปิด ปีกซ้ายเบลปีกขวาวิลเลียนนะครับผม กลางรับไลกาดกับคาเซมิโร่นะแบ็กซ้ายก็เป็นอาราบาแทนนะเพราะว่าคิมจินซูนี่มันไม่มีคนขายให้สักทีนะก็เลยเอาเป็นอาราบาแทนแล้วครับ แล้วก็แบ็กขวาเอ็มบาบู สิบเก้า เอ นะหลังก็เป็นโจโกเมสกับคูลิบารี่นะครับผม ผู้รักษาประตูเป็นอาเรโอล่านะโอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับ มูลค่าทีมเด้งไปอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหก ล้านนะครับผมเหลืออีก ยี่สิบ เอ็ม นะก็ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านนะครับผม โอเคทีม color ก็ไม่มีอะไรนะมีเรอัลมาดริดสามคนนะแล้วก็ single club แล้วก็ stat ตีบวกนะครับโอเค ดูที่แท็กติกนักเตะกันเลยนะครับ ใช้ประมาณนี้นะ แท็กติกทีมนี่ก็อันนี้เลยนะครับผม กดดันเป็นหนึ่งพอนะครับ บทบาทนักเตะกัปตันทีมมาเป็นแฟรงค์ไลกาดนะครับลูกโทษก็เป็นเลวานไปนะเตะมุมวิลเลียนนะเปิดดีนะครับ ฟรีคิกนี่เลวานยิงได้นะครับผมแล้วก็ ทางขวาเป็นเบลนะครับผมแล้วก็ ฟรีคิกระยะไกลเอาวิลเลียนแล้วกันนะเปิดเข้ามาเนาะโอเคเดี๋ยวไปดูกันในเกมเลยดีกว่านะผมว่า ทีมลุยแรง หนึ่งพัน เอ็ม นะครับผมจะออกมาเป็นยังไงไปดูเลยไป โอเคนะครับผมก็มาอยู่กันในเกมแล้วนะมาดูกันว่าทีมที่เราจัดไปภายในงบ หนึ่งพัน เอ็ม นะครับผมจะออกมาเป็นยังไงไปดูกันเลย เลวานดอฟสกี้ เห็นแล้วเห็นการเล่นเบลแล้ว ยัดมาโอ้โหยัดติดว่ะ เอ้าเขาอยู่ไหมนะ ฮัลโหล โยกไปก่อนเอามาอยู่ด้วยยิงเลย ติดบล็อก ยูเซบิโอยิงอีกทีหนึ่งโอ้โหติดบล็อกอีก อาราบาสไลด์ <laughs> เฉย เอ้าเขาอยู่ไหมนะ อยู่แล้วอยู่แล้ว วิลเลียน เลวาน ยูเซตัดเกมครับ เลวานปั่นโอ้โหปั่นอย่างเบาเลวานดัฟสกี้ วิลเลียน เอ็มบาบู คาริดูคูลิบาลี สวยงาม คาเซมิโร่ แกเรเบลออกมานี่เลยไลกาดแล้วก็ยูเซบิโอทำทางแล้วทำช่องครับผม ปั่นไปเลยโอ้โหโอเคครับผมหนึ่งประตูต่อศูนย์ แม่งเอ้ยระยะประชิดแม่งปั่นชนเสาเฉยนะครับโอ้โหเกือบไปแล้วดีนะที่ยังจำได้ ยังจิ้มทันอยู่นะครับผมหนึ่งศูนย์จากยูเซบิโอ <laughs> โอเค ยูเซม้วน เลวานหาช่องยิงไปเลยเรียบร้อยครับผมสองศูนย์ อย่างเร็ว มันตัวจบสกอร์นะเลวานคือวิ่งมาเข้าตำแหน่งแล้วยิงได้เลยนะครับ โอเคเลยนะครับลูกนี้ ไม่ต้องจับเลยยิงเลยโอ้โหยังคม สองศูนย์แล้วอย่างรวดเร็วภายในสองนาที <laughs> แกเรตเบล คืนมาอาราบาก่อน ข้ามมานี่เลยเอ็มบาบู สิบเก้า เอ ไปให้วิลเลียน ดึงเข้ามาใน คืนมาไลกาด อาราบาเติมช่องนี้ เบลก็เติมเหมือนกัน เลวานเข้าในเลยเพื่อนโยนเข้าหัวเลวานดอฟสกี้ครับผมสามศูนย์ โหมันง่ายจริงว่ะแรงมันต่ำด้วย มันก็เลยง่ายนะครับผม โอ้เห็นปะเลวานมันเป็นตัวรอจบนะครับตัวยืนตำแหน่งได้ดีอะไรประมาณนี้นะ สามศูนย์ ง่ายเกิน คาเซมิโร่ จิ้มให้อยู่แต่ก็ไม่อยู่โจโกเมส <laughs> โอเคไหลไปให้ยูเซบิโอ ออกมาให้วิลเลียนโอ้โหออกผิดช่อง ไม่ให้ช่องบนวะ อ้าว ยิงไปเลยแฮตทริก เลวานแฮตทริก <laughs> อย่างง่ายเลยนะครับ โอ้โห เขาจ่ายพลาดโอ้โหแฮตทริกเลยโอเคประมาณนี้เลยกันเนาะสี่เกมนี้เกมแรก สี่ศูนย์ นะครับผมเดี๋ยวไปดูเกมที่สองดีกว่านะว่าจะเป็นยังไงนะแค่นี้แหละเกมแรกก็ชนะขาดแล้วนะครับไปเกมที่สองเลย โอเคมาอยู่กันที่เกมที่สองนะครับผมเกมแรกชนะไปกี่ลูกก็ไม่รู้นะมาเกมที่สองกันเลยนะครับ วิลเลียน ข้ามมานี่เลยให้แกเลดเบล เข้ากลางไปไลกาดมา เลวานมาให้วิลเลียนก่อน คึงไป เลวาน เอ็มบาบู โยนโค้งๆมาให้ยูเซบิโอได้โขกหืมเกือบไปแล้ว เฮ้ย ขึ้นโขกได้หืมเกือบไปแล้ว ด้วย อ้าว <laughs> โอ้โขกย้อนๆเมื่อกี้เกือบได้ วิลเลียน มาให้วิลเลียนครับ โยนโค้งๆไปโอ้โหไม่ไม่ถึง อาราบา ไปการมา ยูเซดึง คาเซมิโร่ยิงโอ้โหยังยังเบาเลยเพื่อนเอ้ย <laughs> ประตูอะไรของเขาวะนะ ไปให้แกเลยเบลถึงก่อนด้วย ยัดมาวิลเลียนแปรเน้นๆครับผมหนึ่งประตูต่อศูนย์ มาแล้ว แปรเน้นๆหลุดมาลูกนี้นะครับผมมาแล้วหนึ่งศูนย์ มาช้าแต่มานะ <laughs> โจโกเมส อาราบาสวย คาเซมิโร่ มาให้ชิงกัน ลางหลุดครับผมวิลเลียนเลวานเข้าข้างในดิ เลวานเพื่อน โอ้โหไม่งไงโดดอย่างสูงเลยแต่ไม่เคยตรงจังหวะสักที เห็นแกเล็ดเบล ยัดมาโอ้โหอะไรกันวะ <laughs> น่ายิงหรือไม่น่ายัดกลับ เอาแล้ว เฮ้ยโรซาโน่ กิวไปไหนวะเพื่อน โจโกเมสเอ้ยโอเคเกือบไปแล้วอับราฮัม วิลเลียน อันนี้ก่อน เลวานอฟสกี้ ยูเซบิโอ ดึง ยูเซบิโอปั่นโอ้โหไม่เงยปั่นไปไหนวะนะ เฮ้ยเอาหน่อย เอาหน่อยสวย สวนกลับหน่อย ไปแล้วเลวานอฟสกี้ ทันหมดนะมีความเร็ว หรือเปล่าก็ไม่รู้โอ้โหบังไม่ได้ด้วย เฮ้ยได้อยู่ เลวานคึงมา แฟงไหลกาดยิงโอ้โหติดบล็อก โอ้โห มาวิลเลียน โยนมาให้ไหลกาดอือหือเบลอือ ยังได้อยู่ อ้าวคึงมาแล้วครับ ยัดมาโอ้โหไม่ถึง แค่ได้อยู่แล้ว ยูเซโยนโค้งไปแฟงไหลกาดเต็มหัวครับผมสองประตูต่อศูนย์ เกือบไม่ได้แล้วไงล่ะ โอเคนะครับผม ชนะไปสองศูนย์ จี จี ครับ ครับผม <laughs> โอ้ประตู กูชัวร์ว่าผมเท่ว่ะ หน้าแม่งโคตรเท่นะครับผม สองประตูต่อศูนย์ โอเคนะครับ น่าจะจบแล้วล่ะ โอเคนะครับผมจบเกมไปนะครับสองประตูต่อศูนย์นะครับผม โอเคก็ถ้าใครชอบใจคลิปแบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์นะครับผมกด Subscribe และที่สำคัญนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆแบบนี้นะครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้เป็นประมาณนี้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับผม
Upside down.